อ่านะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมีอีกแล้วเนาะกับเกม SAOIF นั่นเองนะครับอยู่กับการเปิดกาชาเนาะนะครับก็กาชาวันนี้นะครับที่ผมจะเปิดก็คือจะเป็นกาชาอ่าครบรอบนะครับ สามจุดห้า ปีนะครับของทางเกมก็คือจะเป็นกาชารีนั่นเองนะครับซึ่งกาชารีอันนี้นะครับจะเป็นอากาชาของ mod ครับกาชารี mod นะครับ step on นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นกาชา mod แบบ step นั่นเองนะครับก็มาห้า step อีกแล้วนะครับ นะก็สำหรับตู้นี้นะครับก็จะมีสายดาบเนาะนะครับสายค้อนนะครับสายธนูสายมีดสั้นนะครับแล้วก็สายหอกนั่นเองนะครับสำหรับตู้นี้นะครับถามว่าสายขวานมีไหม ก็ต้องรอดูในตู้เนาะนะครับสำหรับสายขวานซึ่งตู้นี้นะครับมา เมื่อวานเนาะนะครับตอนประมาณเย็นๆอ่ะเออนะครับผมก็ไม่ได้เข้าเกมมาดูด้วยนะครับจนถึงวันที่สิบนะครับ อ๋อจนถึงวันที่สามนะครับเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับนะสำหรับตู้นี้นะครับอ่ะก็ ผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่ามันมีสายอะไรบ้างนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ skill แรกกันดีกว่าเนาะก็ skill แรกก็คือจะเป็นสายดาบนะครับของยูกินั่นเองนะครับซึ่ง skill ยูกิก็จะเป็นธาตุดินนั่นเองนะครับก็ skill ก็คือสร้างความเสียหายนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนจำนวนห้าครั้งนะครับต่อศัตรูทั้งหมดเลยนะครับโบนัสนะครับเมื่อใส่สล็อตป้องกันนะครับหรือว่าสล็อตโจมตีของอาสนะนะครับหนึ่ง skill นะครับจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกห้าร้อยหน่วยนะครับแล้วก็โบนัสก็คือเมื่อเราทำการกดปุ่มสวิตช์นะครับ เอช พี ของเราก็จะบวกอีก แปดพัน นะครับก็คือเป็นการฟื้นฟื้นฟู เอช พี นั่นเองนะครับกับตัวเองเนาะอ่ะอันนี้คือ skill สายดาบนะครับ อ่ะต่อไปก็จะจะเป็น skill ของน้องซิซิก้าเนาะก็ skill ของน้องซิซิก้านะครับน้องซิซิก้าก็จะเป็นอ่ามีดสั้นนะครับธาตุน้ำนั่นเองครับ skill ทำอะไรได้ก็คือทำ damage นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนแปดฮิตนะครับให้กับศัตรูหนึ่งตัวนะครับโบนัสก็คือทำค่าความเสียหายนะครับให้กับศัตรูเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเราใช้ skill ธาตุน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็อีกโบนัสหนึ่งก็คือเมื่อใส่สล็อตป้องกันหรือสล็อตโจมตีของโตะนะครับหนึ่ง skill จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกห้าร้อยหน่วยนั่นเองนะครับอันนี้คือ skill ของน้องซิซิก้าเนาะนะครับอ่านะครับ skill ต่อไปก็จะเป็น skill ของลิซาเบธเนาะก็ skill ของลิซาเบธก็คือจะเป็นค้อนนะครับธาตุมืดนั่นเองนะครับก็คือทำ damage นะครับ หนึ่งพั หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวน ห้า ครั้งนะครับให้กับศัตรูหนึ่งตัวนะครับโบนัสก็คือฟื้นฟู เอช พี นะครับของเรา สิบ หน่วยนะครับเมื่อเปิดใช้งาน buff critical นะครับด้วย skill นี้นะครับอีก skill หนึ่งก็คือจะเป็นโบนัสเช่นกันนะครับก็คืออัตราคีนะครับเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อศัตรูที่แพ้สายทางนี้นะครับครับแล้วก็ skill ของลิซาเบธอันนี้คือเขาบอกว่าเมื่อใช้ skill นี้นะครับค่าสวิตช์ของเกจนะครับจะเพิ่มมากกว่าปกตินั่นเองนะอ่ะอันนี้คือ skill คอนนะครับของลิซาเบธนั่นเองไปก็จะเป็น skill ของชินอนเนาะชินอนก็คือจะเป็นธนูธาตุไฟนั่นเองนะครับก็ทำ damage นะครับ หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจำนวน สอง ครั้งนะครับให้กับศัตรูทั้งหมดเลยนะครับโบนัสก็คือทำค่าความเสียหายนะครับให้กับศัตรูเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อใช้ skill ธาตุไฟนั่นเองนะครับอีกโบนัสหนึ่งก็คือเมื่อใส่สล็อตป้องกันหรือว่าสล็อตโจมตีของโตะหนึ่ง skill นะครับจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ห้าร้อย หน่วยนั่นเองนะครับอันนี้คือ skill ธนูธาตุไฟของชินอน อ่านะครับต่อไปก็จะเป็น skill หอกแล้วนะครับซึ่ง skill หอกก็จะเป็นของน้องซาจีนั่นเองนะก็จะเป็นหอกธาตุลมนั่นเอง skill ก็คือทำ damage นะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจำนวน ห้า ครั้งนะครับให้กับศัตรูทั้งหมดเลยนะครับโบนัสก็คือทำค่าความเสียหายนะครับให้กับศัตรูเพิ่มขึ้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเมื่อเราใช้ skill ธาตุลมนั่นเองครับแล้วก็โบนัสก็คือทำค่าความเสียหายเพิ่มเติมนะครับต่อศัตรูนะครับที่แพ้ทางสายนี้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอันนี้คือ skill ทั้งหมดนะครับที่อยู่หน้าตู้นี้นะครับส่วน skill ที่เหลือท่านผู้ชมก็สามารถไปหาได้ที่ Google นั่นเองนะครับส่วนส่วน rate ในการ drop ก็ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ <laughs> ครับอ่ะโอเคก็ก่อนอื่นนะครับเราไปเปิดตู้ฟรีกันก่อนดีกว่าเนาะนะครับนะโอเคโอ้ย <laughs> นะก็วันนี้นะครับจะเป็นวันซวยของเราหรือเปล่านะโอเค <laughs> โอเค <laughs> โอเคอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาเปิดตู้นี้กันดีกว่านะอ่าได้แค่ step เดียวนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะปา let's go อ่าได้ได้อ่า slot buff นะครับอ่าได้ธนูมาฮะอ่าอันนี้ slot buff อีกแล้วนะครับอันนี้ slot buff อีกแล้วฮะมีมีลางว่าจะเกลือแล้วเนี่ย <laughs> อ่าได้คอมนะครับอ่าฮะกดข้ามเลยก็แล้วกันนะกูว่าแล้ว <laughs> โอ้ยหาเบ็ดหาเบ็ดอีกจากไหนดีนะครับก็ไม่ได้เนาะวันนี้ก็เป็นเป็นวันซัวจริงๆนั่นแหละนะครับวันเออนะ <laughs> <laughs> ไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ไม่ได้เลยเลยนะครับ ก็นะ วันนี้ก็เป็นวันซวยของเรานะครับ นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เอ่อเอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับการเปิดกาชาก็คลิปเปิดกาชานะก็นานๆมาทีหนึ่งนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมรอไปก่อนเนาะนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมเนาะนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกมแมงกะไอของเกม SAOIF ไว้ได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ ซื้อเกมครับผม บ๊ายบายจ้า